เมื่อลองดื่มแล้วเนี่ยก็รู้สึกประทับใจยิ่งขึ้น แล้วก็ดื่มต่อเนื่อง เนื่องจากดื่มแล้วมีสุขภาพดีนะครับ เวลาเครียดๆนะครับ เราก็หยิบขึ้นมาดื่มได้เลยอย่างนี้นะครับ หลังจากดื่มไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกสดชื่นนะครับ fresh นะครับ สามารถกลับไปทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ มีพลัง แล้วก็การนอนหลับก็จะดีขึ้นนะครับหลับสบายหลับง่ายนะครับ ไม่ตื่นกลางดึก
ดื่มแล้วดีดีนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำ alkaline ค่ะ ที่มี พี เอช เก้าจุดห้า นะคะ แล้วยังมีส่วนผสมของ terpene นะคะ เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เข้ากับยุค New Normal หรือว่ายุคสงครามเชื้อโรคนะตอนนี้นี่เองนะคะ แล้วด้วยคุณสมบัติของความเป็นด่างเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายน่ะมีภูมิคุ้มกันไวรัสได้ดียิ่งขึ้นด้วย
ผมเป็นเบาหวานเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็หัวบ่อยๆครับเพราะผมเป็นเบาหวานก็จะปวดหัวบ่อยพอผมได้น้ำเมอริสเข้าไปเนี่ยคุณประโยชน์ของน้ำเมอริสเนี่ยผมทำให้ผมหายทุกอย่างเลยนะครับโรคทุกอย่างผมปกติแล้วครับสามารถปั่นจักรยานมาได้ตอนนี้สิบห้ากิโลนะครับกลับไปก็จะประมาณสิบห้ากิโลรวมแล้วก็จะสามสิบกิโลนะครับผมทำได้แล้วนะครับต้องขอบคุณน้ำเมอริสนะครับ